จะทานยาพี่ไม่สบายเป็นอะไรคะ
ปวดขาแล้วก็เดิน
เอาตัวนี้ดีกว่าจะได้ใกล้ๆจับสูงๆนะ
ปวดขา ปวดขาแล้วก็เดินไม่ค่อยไหวมันจะเสียว
เอาติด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 เลยนะ แล้ว เป็นอะไรมั่งอีก
ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นรูมาตอยด์
เป็นรูมาตอยด์เป็นมานานไหมคะ
ก็เป็นมานานแล้วแต่ก็เราเพิ่งจะไปเช็คที่ไปหาหมอคลินิก ไอ้พาเขาก็แนะนำว่าให้กินเราก็ไม่ได้กล้ากินเนาะ
อืม ค่ะ
อาชีพรับจ้างก็ไม่กล้า
ค่ะ
เลยพอมานั่นไอ้พาบอกลองที่มีขวดละ300ก็เลย
นั่นดีขึ้นเห็นไหมหนูจำให้ก็ได้
พอกินแล้วก็ดีขึ้น
อืม
ตอนแรกกินครึ่งฝากับน้ำอุ่น
กินตัวไหนครับกินตัวไหนครับ
กิน
เครดิต
ตัวนี้เนี่ยแต่กินขวดเล็กก่อน
อ่ะถือหน่อยด้วย
อ๋อ
อ๋อกินขวดเล็ก
ค่ะกินขวดเล็กก่อน
อืม อืม
แล้วก็พอนั่นก็กินครึ่งฝาก่อน3 วันแรกพาบอกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าวันที่4แล้วก็ เดี๋ยวแกจะทำงานไม่ไหวไอ้พาก็ว่างี้เนาะ
เออ เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
อ่า
เสียวขาเดินขาลากเขาก็ทักบอกเฮ้ยมึงเป็นไรขาเสียวบอกเกือบไม่ได้บอกกับเขานะบอกไปซื้อยาเส้นกินเราก็หัวเราะเฉยๆแต่ไม่ได้บอกเขาว่าเรากินตัวนี้อยู่
ค่ะ
พอเริ่มวันที่4ก็ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ตอนนี้หมดแล้วขวดเล็กก็กินขวดใหญ่
ค่ะตอนนี้เริ่มขวดใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะเริ่มขวดใหญ่แล้ว
แล้วออกรับจ้างออกรายได้สบายตอนนี้
ไปทำงานได้สบายแล้ว
สบาย ค่ะสบายแล้ว
ที่ว่าปวดขาที่เกี่ยวกับรูมาตอยด์นี่ได้ไปหาหมออีกไหมคะ
ไม่ได้ไปแล้วค่ะ
แต่ไม่มีอาการแล้วใช่ไหม
ค่ะก็กินตัวนี้อยู่ไม่มีอาการแล้วก็ยังเสียวอยู่บ้างแต่ก็ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
สุดยอดไหมคะคนบ้านเราอะนะคะนี่คืออีกหนึ่งที่ประทับใจนะหนูเพิ่งจะรู้จักพี่เขารอบนี้แหละครั้งที่ผ่านมาได้เห็นเหมือนกันแต่ไม่ได้คุยกัน จ้ะโอเคขอบคุณมากค่ะพี่